สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวผู้โชคดี เผยแล้ว สาเหตุประกาศขายรถ สาวผู้โชคดีได้รถยนต์ กล่องสุ่มพิมรี่พาย เผยสาเหตุที่ต้องขายรถ จากกรณีที่สร้างความฮือฮาในวงการค้าขายออนไลน์ เมื่อพิมรี่พายได้จัดกล่องสุ่ม หนึ่งแสน ซึ่งเป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอาง โดยในกล่องสุ่มพิมรี่พายจะมีกล่องราคาละ หนึ่งแสน บาท แต่กลับมีผู้โชคดีได้รับรถยนต์ป้ายแดงเป็นของแถมถึง สาม ราย โดยผู้โชคดีที่ได้ซื้อกล่องสุ่มแถมรถรายแรกคือเจ้าของ เฟซบุ๊ก ชื่อพัชชา โดยเธอเปิดกล่องสุ่มเครื่องสำอางกล่องสุ่มของพิมรี่พายพบว่าเธอได้รถยนต์เป็นของแถมหนึ่งคัน เล่นเอาสุดไปเลย ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา เธอได้ประกาศขายรถยนต์คันดังกล่าว โดยโพสต์รูปคู่กับรถพร้อมแคปชั่นว่า เลิกนะ ขอซื้อต่อ ห้าหมื่น เนี่ย เขาจะขายไปซื้อเอาผาด ไม่ได้ขายการกุศล ขายน้องนะคะ หลังไมค์มาได้ค่ะ ขายเพราะจะไปซื้อรถตู้ และยังบอกด้วยว่าราคาต่ำกว่าศูนย์ ป้ายแดงมีแรงขับ ไม่ผ่านมือชายใด ในขณะเดียวกันชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถามราคาด้วยความสนใจ แต่ยังไม่มีความคืบหน้าว่าเธอตั้งราคาขายที่เท่าไหร่ และใครจะซื้อรถแถมกล่องสุ่มคันนี้ไปได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ